สวัสดีครับ เราก็จะมาสอนการเขียนโปรแกรม PHP Continue กันนะครับ โดยใช้ Adobe Dreamweaver นะครับ ก่อนอื่นเลยก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับ โดยใช้นี่ครับ คลิกเข้าไปครับ ขึ้นมาหน้าตาแบบนี้เลือกไปที่ PHP นะครับ อ่า เป็นหน้าโค้ดแบบนี้กด delete ไปเลย ก็เป็นหน้าโค้ดเหมือนเดิม ใส่ชุดคำสั่ง PHP ลงไปแบบนี้นะครับ ใส่ for แบบนี้ ใส่ตัวแปร เท่ากับ แบบนี้ใส่ semicolon นะครับ ใส่ตัวแปรอีกทีนะครับ ใส่วงเล็บ ใส่บวกบวก ใส่ตัวแปรอีกครั้งนะครับ แล้วก็เป็นปีกกาใส่ตัวแปรแบบนี้นะครับ ใส่ if วงเล็บแล้วก็ตัวแปร แล้วก็แบบนี้ครับ เท่ากับสอง ใส่ปีกกาอีกครั้งครับ จากนั้นก็ continue semicolon แล้วก็เป็นปีกกาอีกรอบนะครับ echo อืม แล้วก็เป็นตัวแปรวงเล็บ แล้วก็ br ใส่ฟันหนู จากนั้นก็ semicolon ปิดอีกรอบนะครับ ใส่ปีกกาอีกรอบนึง แล้วก็ echo เหมือนเดิม แบบนี้ใส่ฟันหนู แล้วก็หกแบบนี้นะครับ ตรงกลาง แล้วนั้นก็ semicolon ปิด ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ไปที่ไฟล์เลยครับ save as save เป็น test ศูนย์ test สามแล้วกันครับ อ่า save ไปนะครับ จากนั้นก็ไปเรียกดูโดยพิมพ์ว่า localhost แบบนี้นะครับ แล้วก็ test สามแบบนี้ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับ